เมืองสองคอนบ้านนากระดึง อ่าโทษด้วยเด้อพ่อแม่ของเอื้อยก็ยังอยู่บ่
เพิ่นเสียไปแล้ว
เพิ่นเสียแล้วอืมลมหายตายจากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยอยู่ตัวผู้เดียวบ่เอื้อย อ้าวสร้างว่าแต่ได้บาดนี้ ทั้งอ่าน้องเอื้อยยังเนี่ยมีบ่เอื้อย ฮะ เป็นหยังเอื้อยคือให้บาดนี้ หืม
เอื้อยก็มีอยู่จ้ะ
ฮะ อย่าให้เอื้อยเอ้ย กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศบ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวตูน channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่าวตูนมื้อนี้บ่าวตูนก็ แวะเวียนขึ้นมาพี่พี่น้องเอ้ยช่วงทางบ้านใน มันแข็งแฮดพี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังบ่ถึงเนาะแต่แถวๆโรงงานน้ำตาล ก็มีเอื้อยผู้หนึงเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ยบอกทางบ่าวตูนนี่แหละอ่าเพิ่นเอาเบอร์ให้เมื่อวานนี่ทางบ่าวตูนก็ได้โทรนัดหมายกันเนาะ ก็เพิ่นว่าก็ เรื่องความทุกข์ยากนี่พี่น้องเอ้ยก็เรื่องเพิ่น ร่างกายเพิ่นก็บ่บ่ประสมประกอบเพิ่นว่าทางเอื้อยเพิ่นบอกทางบ่าวตูนเมื่อวานนี่ทางบ่าวตูนก็ยังบ่เห็นจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแบบใดเนาะทางบ่าวตูนก็ได้นัดหมายก็ได้มานํกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ทางเอื้อยเพิ่นบอกก็ว่า พุ่นละขึ้นไปทั้งพุ่นละทางบ่ตูนก็ได้ติดต่อมาหาทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องก็ชื่อเสียงเรียงนามกับทางบ่ตูนก็ ยังบ่ฮู้จักหรอกเนาะพี่น้องเนาะว่าชื่อจังใดเป็นจังใดความเป็นมาของเพิ่น อ่าได้ยินแต่เอื้อยเพิ่นว่าพิการพิการแบบใดทางบ่ตูนก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนํกันได้พี่น้องเอ้ยตามความคิดเห็นของเพิ่นเนาะ โอ้พี่น้อง พบพ่อน้ำกันเนี่ยกะ มาเจอ อาจารย์ช่องอาจารย์เหมือนนี่ เนาะ ว่าโอดิพี่น้องเลยกับพ่อแฝดน้อยเนาะอ่า โดยพากันไปมาทางไหนเนี่ย
จักแล้วข้อยกลับมาตามทางแล้วก็พอดีว่ามาเห็นพ่อแฝดน้อยแล้วเลยชวนกันมานี่
ฮะ บ่
แม่น
อืมได้ไปได้ไปทางไหนเนี่ยมื้อนี้นะ
มาแต่ดงหมากแงว
มาแต่ลงมาแงว
ยังไม่ได้จักคลิปเลยมื้อนี้
ยังบ่ได้จักงานเลย
แม่น มันออกซอยแน่นะมื้อนี้เนาะ
เจ้า บ่
แม่นมา
เจ้าไปเฮ็ดหยังนะ
โอ้ยมันเป็นน้ำฝนฟ้าน้ำฝนนี่แหละทางก็ลำบากแน่น่ะ
อืม
หลายอย่างหลายแนวหลายอันพันแนวว่าซั่น
โดย แม่นพี่น้องเอ้ย
เอ้ามื้อนี้ประตูนพาทุกข่อยมา เฮ็ดหยังอยู่ไสนี่นี่
ก็นี่แหละสิพามาหาทางเอื้อยเพิ่นนี่
โอ้เพิ่นเป็นหยังอะน่ะเรื่องราวของ
ฮะ ทางบ่ตูนก็ยังบ่ฮู้เว้าดิเอ้ยอ่าก็ก็มีเอื้อยผู้หนึงเพิ่นโทรเพิ่นอ่าพ่อเพิ่น
แนะนำมาอีกทีบ่
โดยเพิ่นแนะนำมาเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็บอกก็ล้มกันกับบ่ตูนนี่ล่ะอ่าเพิ่นก็ได้เอาเบอร์ให้แล้วเอาเพจให้ก็ได้ติดต่อทางเอื้อยเพิ่นความเป็นไปเป็นมากอะทางบ่ตูนก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นจังได
อื
อ่านะ
มอ่ะ
อ่าบัดทีนี้
ไปลองถามเบิ่งเนาะ
โดย
ถามข้อมูลเบิ่ง
อ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำบายดีเด้อเด้อทางนั้นเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ยิ้มเปิ้นเปิ้นอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปโอ้ลมน้ำเอื้อยเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยอาสำบายดีเรื่อยเด้อโดยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ใกล้ถนนหนทางเนี่ยเนาะมันก็เสียงค่อนข้างสิลังแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวทั้งหมดต้นก็เจโอลมถามความเป็นไปเป็นมาทั้งเอื้อยเพิ่นเป็นจังใดถึงมาเป็นแบบซี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าก่อนอื่นก็ทั้งหมดต้นก็ขอถามชื่อเสียงเรียงนามเนาะทั้งเอื้อยชื่อว่าจังใดก็
ชื่อนนท์จ้ะ
ชื่อนุ่นบ่
โดย
อ๋ออายุจักปีเอ้ย
อายุสามสิบสองจ้ะ
สามสิบสองนั่นบ่ต้นก็เอิ้นถึกผู้ดีพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิเป็นเอื้อยของบ่ต้นอยู่พี่น้องเอ้ยสองปี
ไร อ๋อ
<laughs> ทางบ่ต้นนี่ก็สิบเก้าย่างสามสิบแล้วล่ะ
อ๋อได้
พี่น้องเอ้ยอ่าก็คือมีทั้งเอื้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็แนะนำบ่ตูนมาก็ได้พ้อกับเอื้อยเพิ่นเมื่อวานนี่
โดย
อ่าซื้อจังใดบ่ทางบ่ตูนก็ลืมเลยเพิ่นก็ได้เพิ่นได้บอกมาว่า ให้เข้ามาหาทั้งเอื้อยนี่แน่เพิ่นบอกเมื่อวานนี่ชื่อชื่อนุ่นเนาะชื่อนุ่นหรือชื่อนุ่น
โดยชื่อนนท์จ้ะ
อ่าเพิ่นได้แวะเพิ่นบอกให้บ่ตูนนี่แหละมากับอาจารย์เมื่อวานนี่ทางบ่ตูนก็ได้บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่ำนะพอดีทางบ่ตูนก็ได้โทรมานัดหมายทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้ได้ขึ้นมามื้อนี้เนาะก็จะได้ทำทามไปพร้อมๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยความเป็นไปเป็นมาของเอื้อยเพิ่นเนาะอ่าใจคือว่าอ่าเกิดอุบัติเหตุบ่เอื้อย
โดย
อื
ตกตึกสี่ชั้นจ้ะ
ม ตกตึกสี่ชั้นพวก
โดย
ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ไสเด้อเอื้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
อยู่ไทยจ้ะ
อยู่ไทย
โดยตอนแรกอะนอนนอนละเมอเป็นบ้านอนน่ะ
บ้านนอน
โดย
บ้านนอนบ้านนอนนี่แบบใดเอ่ยอ่ะอ่ะ
นอนละเมอนะเป็นบ้านอนน่ะนอนหลับแล้วก็แบบ
อ๋อ
ยังลุกแล่นน่ะนะ
บ่
โดย
เออพี่น้องเอ้ยบ้านอน
โดย
สร้างเป็นแท้บ้านนี่ก็เลย
จินออกข่าวออกหยังเด้
อ๋ออุบัติเหตุนี่เกิดมานี่ดนนะบ่เอ่ย
เป็นมาอั่นช่วงโควิดเข้าไทยอะจ้ะ
โควิด
สามปีที่ว่าสามปีละ
โอ้ช่วงที่ว่าเป็นโควิดแรกๆนั่นบ่
โดย โดยเข้าประเทศไทยแรกๆ
อ๋อ โดยโดยพี่น้องเอ้ย ตกตึกสี่ชั้น
โดย
อืมขออนุญาตเอื้อยเนาะอ่าถือว่าเอื้อยก็มีบุญได้เด้นี่ตึกสี่ชั้นบ่แม่นว่าต่ำได้พี่น้องเอ้ยโอ้
ซาวเมตร เออ
ป๊าดตะแล้วไปเฮ็ดจั่งใด๋น่ะเอื้อยอันเพิ่นจังอันนั้นบัดนี้พ้อกันบ่พ้ออันคนมาพ้อบ่หรือว่าจั่งใด
ตกแล้วก็การพักอยู่ในอันอันนั้นโรงแรมเพิ่นเนาะ
อื
อยู่ในห้องในอันห้องเช่าเพิ่น
ม โดย
เพิ่นก็โทรแจ้งกู้ภัยมาเอา
อ๋อ
ก็ไปไปนอนโรงหมอสองเดือน
นอนโรงหมอสองเดือน
โดย
เอ่อเฮ็ดหยังบ่ได้เลยบัดนี้
จื่อหยังก็บ่ได้
จำหยังก็บ่ได้
โดย
ตอนนี้เด้
ตอนนี้จำได้แล้ว
จำได้บ่ตอนนี้
โดย
อื
ผ่านมาโดนมันก็เริ่มจำได้แล้ว
ม โดยพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนนั้นน่ะแม่ตัวเองจำบ่ได้
บ่อ๋อ
เพิ่นเว้านำโทรศัพท์มาคุยกันก็แนมเบิ่งหน้ากันซื่อๆนะ
เรื่อยๆอยู่นี่นะ
ก็คุยซื่อแต่บ่รู้ว่าไปคุยกับไผอะนะ
อ้าสร้างว่าแต่เด้พี่น้องเอ้ย
โดย
<sighs> ขออนุญาตเด้อเด้อเอ้ยมีครอบครัวแล้วบ่
ยังเจ้า
ยังอยู่
โดย
อืมโสดพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทั้งเอ้ยเพิ่นก็ลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยบัดเกิดอุบัติเหตุตกตึกลงมาสี่ชั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทั้งเอ้ยเพิ่นก็สิว่าง่ายๆก็บุญเอ้ยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าอยู่ฮอดจอดถึงมาถึงปัจจุบันนี้เนาะก็เป็นบุญของเอ้ยเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ตึกสี่ชั้นบ่แม่นว่าต่ำเด้พี่น้องเอ้ยตกลงมาก็กองอมหยอกพุ่นแล้วเนาะเอ้ย
โดย
อืมยังบ่ทันมีครอบมีครัวเนาะเอ้ยเนาะ
ยังเจ้า
อื มชีวิตเอ้ยเพิ่นก็เป็นตาสงสารพี่น้องเอ้ยเอ้ยมาอยู่นี่มาอยู่กับไผซะนี่
อยู่นำพี่น้องเจ้า
อยู่นำพี่น้อง
โดย
อื
เป็นพี่น้องกัน
มโดยพี่น้องเอ้ยอ่าหลักๆเลยเอ้ยนี่เป็นคนอยู่ไส
เป็นคนเมืองสองคอนเจ้า
เมืองสองคอน
โดยบ้านนากะลึง
บ้านนากระดึงเมืองสองคอนบ้านนากระดึงอ่าโทษเอ้ยเด้อพ่อแม่ของเอ้ยก็ยังอยู่อยู่บ่
เพิ่นเสียเบิดแล้ว
เพิ่นเสียแล้วอืมลมหายตายจากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยอยู่โตผู้เดียวบ่เอ้ยอ้าวสร้างว่าแต่ได้บาดนี้ทั้งอ่าน้องเอ้ยอิหยังนี่มีบ่เอ้ยฮะเป็นหยังเอ้ยคือให้บาดนี้หึ
เอื้อยก็มีอยู่เจ้า
ฮะอย่าให้เอ้ยเอ้ยอืมพี่น้องเนาะก็เป็นตาสงสารเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งพ่อก็บ่อยู่แล้วทั้งแม่ก็บ่อยู่แล้วแถมเรามาเป็นพิการอีกพี่น้องป๊าดเตอเป็นตาสงสารเอื้อยเพิ่นน้องมีบ่เอื้อย
มีเจ้า
มีบ่เพิ่นก็ได้เบิ่งได้แยงอยู่บ่
เพิ่นน้องผู้หนึ่งเพิ่นก็บวช
บวช
โดย
อ๋อผู้ชายบ่
โดยผู้ชายหมดน้องข้อยเป็นผู้หญิงผู้สุดท้าย
อ๋อโดยพี่น้องเอื้อยนี่เป็นคนกกหมู่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่เป็นคน ไอ้ ข้อยมีน้องอีกสองคนนะเจ้า
มีน้องสองคน
โดย
อื
คนที่อะไรก็บ่รู้
ม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอื้อยนี่เป็นคนอ่าที่สามบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ เอื้อยแม่ ลูกแม่ข้อยมีหลายคนน่ะ มีห้าหกคน
อ๋อ ห้าหกคน
โดย เพิ่นก็มีครอบครัวหมดแล้ว
อืมแยกย้ายกันไปมีครอบครัวเบิดแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยทั้งพ่อแม่เอื้อยนี่ก็ล้มหายตายจากไปนี่ก็ล้นนะบ่
โดย แม่กำลังตายหว่างข้อยตกตึกเนาะ ข้อยกลับเมือได้เดือนหนึ่งแม่ข้อยก็เสีย
อ้าวพี่น้องเอ้ยอืมเนาะเพิ่นป่วยเป็นหยังเอ่ยนะ
เพิ่นเป็นหลายโรคเจ้าแม่น่ะเป็นเบาหวาน
อ
เป็นความดัน
ืม
เป็นหยัง
โอ
เพิ่นเสียแล้วข้อยยังจำหยังบ่ได้
้พี่น้องเอ้ย
ยังจื่อหยังบ่ได้เลย
ในช่วงนั้นน่ะนะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยความจำนี่สิที่สิตังนี่แบบบ่ฮู้หยังเลยบ่
โดย
อ้าพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นข้อยก็จื่อหยังบ่ได้ แม่ข้อยก็
อืม
เขาหาแม่ข้อยไปป่าช้าข้อยยังบ่รู้ว่าเป็นอิหยังนะ
เออสร้างว่าแต่เด้พี่น้องเอ้ยอ่าความจำเอื้อยกลับคืนมานี่ก็อยู่ในช่วงใดนี่นะปีใด
ปี ปีกายนี่เจ้า
บ่ปีขึ้นหลังนี่นะ
โดย
ปีที่แล้วนี่เนาะ
โดย
อ่าบัดนี้จำได้เบิดทุกอย่างแล้วบ่บัดนี้
จำได้โดย
โอ้สร้างเป็นแต่ใดพี่น้องเอ้ยลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบัดเกิดอุบัติเหตุแนวนี้เนาะไปจั่งซีกหนึ่งได้บ่เอ่ยนี่หรือว่าจั่งใด
แม่นล่ะ บ่ ก็ ก็พอย่างได้อยู่จ้ะ แต่ว่าก็ยังบ่นั่น
อ๋อโดยอีกแขนข้างหนึ่งโทษเด้อเด้ออ่าขยับได้ติงได้อยู่บ่
ได้ ตีงได้ ยกขึ้นได้ แต่ว่าพวกมือมันอันนี้
อ๋อ
มือมันตึง เส้นมันตึง เส้นมันเข่งเลย
บ่ เพิ่นพาบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นบ่ได้ผ่าได้หยังอะ ตอนเราตกตึกเนาะ แล้วหมอเพิ่นก็เอาชีวิตเราช่วยซื่อซื่อ ช่วยชีวิตเราไว้ซื่อซื่อ
อื
เพิ่นบ่ได้
ม
เพิ่นบ่ได้ช่วยเรื่องอิหยัง
โดยโดย
เส้นเอ็นเราเพิ่นก็บ่ได้นั่น เพิ่นก็คิดว่าเอาชีวิตเราไว้ก่อนหั้นนะ
โดยก็เลยบ่ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
โดย แล้วก็นอนอยู่โรงหมอนั่นสองเดือน
อืม
แล้วโควิดก็เข้าไทยแรงบ่ล่ะ ก็ย้าน
อื ม
หลายคนน่ะ เอื้อยน้องก็เลยเอากลับมา
โดยอ๋ออยู่นอนโรงหมอสองเดือนบ่เอ่ยนะ
โดย
เสียค่าใช้จ่ายเท่าใดบัดนี้
สามแสนกว่า
สามแสนบาท
โดย
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
จนขายไร่ขายนาขายไปหมด
บ่ได้มีหยังเลย
ขายงัวขายควาย โดย
อาในช่วงนั้นเอื้อยไปเฮ็ดเวียกอ่าเอื้อยยังบ่ได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์บ่มีอยู่บ่บัตรเบอร์ทำงานน่ะ
อ่ามีเจ้ามีบัตร แต่ว่าบัตรอิหยังก็มีครบหมด แต่ว่าอันที่นอนที่ว่านั้นนอนฝันบ่ดีอิหยังซี้นะ
อ๋อ
แล้วก็เลยแบบแล่นตกตึก
อืม
ก็บ่รู้ว่าเป็นฝันอิหยังนะ ก็จื่อบ่ได้ดอกช่วงนั้น ตอนเราตกตึกก็จำบ่ได้ว่าเป็น เป็นหยังล่ะ มีแต่รู้แต่ว่าอั่นนักข่าวเพิ่นว่าอั่นข้อยนอนละเมอ ออกข่าวเดะ
โดย
ข้อยเป็นบ้านอน
อ๋อแบบนอนอยู่กับย่างไปเลยบ่โดยที่เราแบบบ่รู้ตัวเลย
โดย โดย ก็คือเราคนหลับแล้วหลับตาย่างหั้นนะ
อ๋อ
คือคนนอนหลับแล้วสติบ่มีเลยหั้นนะ
โดยโดยสิประมาณนั้น
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยแล้วไอ้บานประตงประตูหน้าตรงหน้าต่างนี่ก็บ่ได้ปิดบ่หรือว่าปิดแล้วเปิดเองบ่หรือว่าจั่งใด
สงสัยเปิดเอง <chuckles> แบบโอ้
เออ
คันมันชะตากรรมมาถึงหรือจั่งใดแหละ
อืมพี่น้องเอ้ย
โชคร้าย
โดยอ่าก็เดี๋ยวก็สิเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็สิว่าโอ้ยเป็นหยังเอื้อยเพิ่นคือสิมาบ่นั่งตะหมอบพับเพียบเนาะก็คือจั่งซี้พี่น้องเอ้ยก็คือทางเอื้อยเพิ่นนั่งตะหมอบแล้วมาทางเอื้อยก็สิปวดแข้งเนาะ
โดย มันจะ มึน มันจะมึนแข้งมึนขาโดน
มึนแข้งมึนขาอ่าทางเอื้อยเพิ่นก็
นั่งโดน นั่งโดนนั่งได้อยู่ นั่งโดนมันสิบ่ได้นะ
สิเหยียดแข้งเอานี่แหละพี่น้องเนาะก็เข้าใจเอื้อยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยนั่งลนๆนั่งขัดสมาธิก็ได้อยู่บ่เอื้อย
โดย นั่งขัดสมาธิบ่ได้
บ่ได้เลยได้แต่เหยียดแข้งเอา
โดย มีแต่นั่งอั่น คือจั่งนั่งเมื่อกี้นั้นได้อยู่ แต่ว่านั่งโดนมันบ่ได้
อืมนั่งลนนี่สิปวดเบิดเลย
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตก็ค่อนข้างสิลำบากเด้นี่เนาะเอ้ยเนาะอยู่บ้านอยู่ช่องนี่ก็บ่ได้มีบ่อันน่ะผู้อยู่เรือนอยู่ชานปัจจุบันนี่ก็เอ้ย
ก็มีเอื้อยล่ะเจ้า
มีเอื้อยบ่อยู่
เอื้อยอยู่
อืมแล้วเป็นจั่งใดเอื้อยจึงได้มาอยู่นำเพิ่นนี่
ก็ข้อยก็อยากเซาอยากหายก็เลย อยู่พู้นเอื้อยน้องก็บ่มี บ่มีผู้ใดมีเงินมีคำหั้นนะ
อ๋อ
ก็คือตอน ตอนนี้แม่เลาบ่เสียนั่นก็ไปหาหมอได้เนาะ
โดย
แต่ว่าพอแม่เสียแล้วก็เอื้อยน้องเพิ่นก็บ่มี เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่มี บ่มีช่วยบ่มีพาเราไปหาหมอ
อืม
ก็เลย
บ่มีบ่มีเงินมีคำนี่แหละเอาง่ายๆด้วยเนาะ
โดย
เออ
ข้อยก็เลยได้ออกมาผจญภัยคนเดียว
โดยทั้งๆที่แบบร่างกายเราบ่สมบูรณ์นี่นะ
หม้องใดที่ว่าเออ โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอื้อยน้องเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่น
โดย เพิ่นมีครอบครัวกันหมดแล้ว
อืมยังเหลือแต่เอื้อยนี่ซะเนาะ
น้องผู้หนึ่งก็บ่มีแล้วเพิ่นบวช
บ่อ๋อโดยพี่น้องเอ้ยมาอยู่นำเอื้อยเพิ่นนี่ก็เอื้อยเพิ่นให้เฮ็ดหยังซะเอื้อยนี่
ก็ได้ล้างถ้วยล้างหยังใส่เพิ่นนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยากให้เฮ็ดดอก
อื ม
แต่ว่าข้อยก็อยากเฮ็ดอยากอันนี้ตัวเองหั้นนะ
อยากช่วยเนาะ
โดย อยากให้ตัวเองแข็งแรงหั้นนะ
อ๋อโดยโดยถ้าว่าเราเฮ็ดเวียกอ่าลุๆนี่ก็มันบ่ได้ปวดบ่ได้หยังบ่เอื้อย
ก็อยาก บ่ได้ปวดเจ้า
อ๋อ
อยาก อั่น บำบัดตัวเองไปนำ อยากจับอยากอันนั้นไปนำหั้นนะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเส้นสิว่าแล้วก็เส้นเนาะ
โดย
เส้นเอ็นเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยมันมันอ่ามันมันจ่องบ่หรือว่าจั่งใดเอ่ยมันจั่งใดเอ่อแบบเราก็ลิกนิ้วซี้ก็ได้บ่
มันจ่องมันจ่อง แต่ว่า มันช้า
ชาไปเบิดเลย
โดย มันบ่ มันบ่ได้ช้า มันแบบมันค่อยไป มันช้า
อ๋อค่อยตีงค่อยหยังซี้บ่
โดย โดย
อื
มันค่อยมันกระดิกกระดิกได้อยู่มันหักคอยไปกระดิกแต่มันตึงนะ
ม บ่
ก็มามาสิ
แต่เวลาเฮางอเฮาหยังนี่ก็ค่อยมาบ่ติ
โดยคันเอาออกนี่ง่ายอยู่
อ๋อแต่ว่างององอเข้านี่ยาก
เอาเข้านี่ยาก เข้านี่มันจะ คาแต่นิ้วโป้งนิ้วเดียวนี่
อ๋อค้ำนิ้วโป้ค้ำไว้บ่
โดยนิ้วโป้งมันจะอาจจะมามาค้ำหม้องนี้ไว้
โดยเอ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจับหันจับนี่ก็สินั่นยากเด้นี่เนาะ
จับก็บ่ได้
จับบ่ได้เลย
นอกจากเอาจับมาใส่มือจับได้อยู่
โอ้ก็คืออาศัยเอานิ้วโป้หนีบมือนิ้วโป้หนีบเอา
โดย โดย โดย
อืมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ลำบากเด้อนี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืม เป็นจั่งใดชีวิตน้อยใจบ่คำเกิดอ่าเป็นแนวนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่านั่นล่ะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ บ่อยากให้มันเกิดเนาะ
โดย
อ่าคืออุบัติเหตุนี่แหละเอาง่ายๆพี่น้องเอ้ย <sighs> จั่งแม่นยากนำเนาะเอ้ยเนาะ ลำบากลำบนแต่เด้พี่น้องเอ้ย ร่างกายบ่ประสมประกอบนี่เฮ็ดหยังก็ยากค่อนข้างสิลำบากพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะเอ้ย คิดอยากเมื่อบ้านเมื่อช่องอยู่บ่บัดนี้
เมือก็จักสิไปอยู่จั่งใดมันก็แฮ่งไกลหมอ
อืม อืมถ้าว่า
คิดว่าอยากไปอยู่สะหวันนะเขตอยากไปปัวอยู่หั้น
บ่
แต่ยังบ่มีเงินมีคำนี่ก็
อ่า
เพราะว่า อยากไปเพราะว่าหม้องปัวนั่นก็เคยแต่คราว อีแม่ยังบ่เสียนั่นก็ เอื้อยเพิ่นพาไปอั่น คลินิกไอ้มณีสวรรค์ ไปฝังเข็ม
ฝังเข็ม
โดย แต่ว่าอั่นบัดแม่เสียแล้วก็บ่ได้รักษาบ่ได้หยังบ่มีเงินบ่ได้หยัง
ปล่อยปละละเลยเลยบัดนี้
โดย คันได้ปัวแต่ผลมาก็คือสิเซาแล้วแหละ
เออ ขาดการรักษา
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ารักษาได้ฝังเข็มมาตลอดนี่ก็บ่แน่เนาะ
โดยแม่นล่ะ
อืมอาจสิใช้งานได้ปกติ แต่นี่ประกาศขาดการรักษา มันเลยเป็นจั่งซี้บัดนี้เนาะ
โดยแม่น
อืมถ้าว่าได้เงินได้คำนี่สิไปรักษาอีกอยู่บ่
ไปแล้วก็ว่าอยากไป อยากไปรักษาอยู่นี่ละอยู่นี่อยู่สวรรค์นี่ละอยู่มณีสวรรค์นี่
อืม เพราะแต่ก่อนนี่อ่ามารักษาอยู่สวรรค์นี่
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย มันเป็นอ่าคลินิกบ่
เป็นคลินิก
อื
อยู่ไดโนเสาร์พุ่นเจ้า
ม อ๋ออยู่ตรงวงเวียนนะ
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย บัดพังช่วงนั้นน่ะไข้แน่บ่เอ่ย
ไข้แน่เจ้าเพราะว่าเพิ่นฝังเข็มเข้าไปเลย
อื
เป็นเข็มแบบว่ามันละลายอะนะ
ม โดย
ก็ไปสองสามเทื่อนี่แหละ
ไปแต่ละเทื่อเสียค่าใช้จ่ายเท่าใด
ก็จื่อบ่ได้คือกัน ประมาณสี่ห้าแสนนี่แหละ
อ๋อโดยก็ถือว่าแพงเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แพง ก็แพงแล้วสำหรับเราบ่มีเงินก็มันแพงคักนะ
แม่นแม่น เพราะว่าสี่ห้าแสนนี่ก็
โดย
เป็นพันบาทได้น้อยเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ยังสิแพงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินมันเฟ้อแน่อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มีเงินรักษาก็เลยปล่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้บัดนี้พี่น้อง
โดย แม่น โดย
<sighs> เนาะพี่น้องเนาะทางบ่ตูนนี่ก็มาก็เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยก็มาเห็นเอื้อยเพิ่นก็เป็นตาสงสารเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะพิการทั้งร่างกายทั้งแขนเพิ่นนี่แหละพี่น้องแต่ว่าแข้งขานี่ก็ย่างได้ปกติเนาะเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าเวลาเรา
ย่างได้ก็ยังบ่ปกติย่างยังบ่เที่ยง
ยัง ยังบ่เที่ยงอยู่
โดยเพราะว่ามันก็จะเชื่อมต่อกับมือเราข้างนี้เด้มันยังบ่เซามันก็ยังบ่เที่ยง
อื ม โดยพี่น้องเอ้ยแต่ว่านั่งคัดตะหมอบตอบเก้านี่ก็ยังบ่ได้แต่ว่าเหยียนไปนี่ได้อยู่เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเป็นตาสงสารทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอ้าฉะนั้นแล้วก็คือเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งเอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะก็เป็นตาลุโตนพี่น้องเอ้ยก็ทางบ่ตูนก็มารอบแรกก็บ่ได้มีหยังมาต้อนมาฝากเอื้อยเพิ่นก็ทางบ่ตูนก็สิได้เอาเงินเอาคำนี่แหละพอได้อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็ซื้ออยู่ซื้อกินซื้ออยากเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางบ่ตูนก็อ่าไว้รอบหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยมีโอกาสก็จะได้แวะเวียนกลับมาหาเอื้อยเพิ่นอยู่พี่น้องอ่ามื้อนี้ก็ทางบ่ตูนนี่ก็จะได้ขอตัวไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเรื่องราวชีวิตของเอื้อยเพิ่นก็พิการเนาะก็พ่อแม่ก็บ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เอื้อยแต่เอื้อยเพิ่นก็มีครอบมีครัวไปแล้วเนาะเอื้อยเนาะอืมจังสิว่าง่ายๆก็เอื้อยเพิ่นก็โตคนเดียวสู้ด้วยโตคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าร่างกายของเอื้อยเพิ่นก็ครบสามสิบสองก็บ่ว่าหรอกแต่อันนี้ผัดเพิ่นมาผัดพิการพี่น้องเอ้ยโอ้ยก็เป็นตาดูโตนเป็นตาอีบาปเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าอ่ะสำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็จะได้ขอตัวอำลาพาจากไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่ตูนและเอื้อยนุชก็จะได้ขอตัวไปแล้วเนาะอ่าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอ่ะสำบายดีเรื่อยเด้อ
โดย นุ่นจ้ะ โดย
โดยพี่น้องเอ้ยอ่ะลืมเอาเงินให้พี่น้องเอ้ยอ่ะเพื่อให้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเรื่อยเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเจ้า
โดยพี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจหลายๆเจ้า
โดยอ่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนก็ได้สอบถามเรื่องราวทั้งเอื้อยนุชเพิ่นเนาะก็พิการทั้งขาทั้งแข้งทั้งแขนพี่น้องเอ้ยก็เอาง่ายๆก็ไปทั้งซีกหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยได้สอบถามเรื่องราวของเอื้อยเพิ่นก็เป็นตาลุโตนพี่น้องเอ้ยแถมอ่าพิการมารักษามาประมาณสองเดือนพี่น้องเอ้ยกลับมาบ้านแม่มาเสียชีวิตอีกโอ้ย ไปตาลุโตนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเรื่องราวชีวิตของ อ่าสาวนุชเพิ่นเนาะ น่าลุโตนเป็นตาสงสารพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สู้ชีวิตลุโตของเพิ่น โดยลำพังพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ตูนก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็นี่แหละก็ได้ถ่ายทำลงไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกัน เพื่อว่า อยากช่วยเหลือทั้งเอื้อยเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่ตูนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ พ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางบ่ตูนก็จะได้ขอตัวอำลาพาจากไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่ตูนก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเบิ่งคลิปของบ่ตูนจนจบแล้วบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่ตูนขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วพบพ้อกัน คลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้บ่ตูนขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย